ข่าวด่วนครับทุกคน ครูตั้มนครินทร์พันธ์ไทยเผยนะครับ มีงานแต่งเพลงประกอบภาพยนตร์ มาพร้อมกัน สอง เรื่องกันเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนครับหนึ่งในนั้นมีภาพยนตร์เรื่องคายอ้อแน่นอนครับ ซึ่งตอนนี้ครับทุกคนก็คือแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังส่งให้ทางด้านบอสโจเนี่ยได้ฟังกันอยู่นั่นเองครับทุกคนครูตั้มนะครับทุกคนต้องบอกว่าโอ้โหปังไปพร้อมๆกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆเลยนะครับคุณครูกับลูกศิษย์นะต้องบอกแบบนี้เลยว่าตอนนี้นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเวลาที่ครูตั้มลงคลิปวิดีโอไหนเนี่ยแฟนๆนะครับทุกคนก็เข้าไปให้การ support นะครับในการดูคลิปต่างๆแล้วก็เข้าไปนะครับต้องบอกว่าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมายและหลายคนก็ยังเข้าไปถามคุณครูตั้มอีกนะครับว่าครูตั้มมีโอกาสเนี่ยจะได้แต่งเพลงให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลูกศิษย์ไหมนะครับซึ่งครูตั้มก็ได้ตอบมาแล้วนะครับบอกว่ามีโอกาสได้แต่งแน่นอนและตอนนี้ก็อาจจะกำลังซุ่มอยู่ก็เป็นได้ครับทุกคนในการแต่งเพลงให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนแต่งเพลงเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องมีการส่งไปให้ทางด้านทนายเอนะครับเพื่อดูนะครับแล้วก็ได้ฟังแล้วก็สกรีนเนาะสำหรับทางด้านบอสโจแล้วก็ทนายเอเนี่ยคือเขาก็ดูในเรื่องของเพลงต่างๆที่เข้ากับอุ๋งอิ๋งหรือไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนมีโอกาสแน่นอนครับทางด้านอาจารย์ตั้มนครินทร์เนี่ยเผยว่า ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วนะครับกับการแต่งเพลงของครูตั้มที่กำลังจะแบบว่ามีโปรเจกต์ใหม่ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยเวลาเห็นครูตั้มกับอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้ไปเจอกันหรือว่าบรรยากาศที่ครูตั้มนะครับได้ไปบ้านน้องแล้วก็ถ่ายบรรยากาศแบบนี้เรารู้สึกถึงครูที่มีแต่ความประสงค์ดีกับลูกศิษย์อะและครูตั้มยังได้ทิ้งท้ายคลิปเอาไว้ด้วยนะครับว่าขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องนะที่รักแล้วก็เมตตาอุ๋งอิ๋งมาอย่างเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็มาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับทุกคนนะวันนี้เราได้เข้าไปดูคลิปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหครูตั้มเป็นคนที่มีความสามารถมากๆและยังมีเด็กปั้นอีกหลายคนเลยนะครับทุกคนที่ได้มาเล่าเรียนเนาะกับคุณครูตั้มนครินทร์ครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นคุณครูที่โด่งดังไปพร้อมๆกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ follow ของครูตั้มเนี่ยไม่ใช่ทะลุ ห้าหมื่น แล้วไหมครับทุกคนทางช่อง YouTube นะครับถ้าทุกคนได้มีโอกาสไปดูนะอ่าช่องครูตั้มนะครับทุกคนเดี๋ยวอุ้มจะเข้าไปดูก่อนว่าตอนนี้กี่ follow แล้วอ่าครูตั้มครูตั้มนครินทร์พันไทยนะครูตั้มนครินทร์พันไทยนะครับทุกคนคือเขาได้มีการลงคลิปเอาไว้ของวันนี้แหละครับทุกคนอ่านะครับตอนนี้โอ้โหผู้ติดตามเนี่ย เจ็ดหมื่นหกพัน แล้วนะทุกคนอีกแป๊บเดียวก็จะแสนแล้วนะครับทุกคนซึ่งครูตั้มเป็นคนที่เสียงดีมากเลยเนาะนะเป็นคนที่เสียงดีมากเลยอ่ะนะครับทุกคนแล้วก็เป็นคนที่สอนน้องอุ๋งอิ๋งดีมากๆแล้วเชื่อว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้วิชาจากครูตั้มเนี่ยมาเยอะเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นการใช้เสียงการออกเสียงอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่ง performance บนเวทีเนี่ยนะครับเชื่อว่าครูตั้มเนี่ยก็ ต้องบอกว่าได้มีการนะครับฝึกสอนอุ๋งอิ๋งมาเป็นอย่างดีแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปฟังสักบางช่วงบางตอนนะครับทุกคนที่ครูตั้มเนี่ยได้มีการพูดถึงอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนกับแนวโน้มของการที่ต้องบอกว่าอาจจะได้แต่งเพลงให้กับน้องนะครับขออนุญาตนะครับไปยังคลิปวิดีโอจากครูตั้มนครินทร์ด้วยกันแล้วกันนะครับ
ตั๋วซื้อบัตรนะครับหรือว่าเข้าไปชมเป็นกำลังใจให้ทีมงานบอสโจนำนะครับแล้วก็ทีมงานผู้กำกับผู้สร้างหนัง ผู้อยู่เบื้องหลังครับ แล้วก็ส่วนเรื่องผลงานเพลงหนังนะครับสิได้ให้อีหลาอุ๋งอิ๋งร้องบ่นะครับอันนี้ก็ ต้องผ่านเกณฑ์ก่อนครับหรือว่าทางด้าน อ่า ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเพิ่นสิคัดเลือกให้ผู้นั้นผู้นี้ร้องแท้จริงบ่นะครับตัวนี้ก็ยัง อ่าบ่ทัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าอยู่ในขั้น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องซอยติดตามนะครับซอยติดตามนำนะครับ มื้อนี้ก็ถือโอกาสนะครับมาบอกข่าวนะครับมาบอกข่าวดีพี่น้อง นะครับสำหรับผู้ที่ อ่าอยากให้อีหลาร้องเพลงนะครับหรือว่าอยากให้ครูตั้มนะครับได้เขียนมีโอกาสเขียนเพลงให้ อ่าอีหลาอุ๋งอิ๋ง นะครับ ก็ถือว่า ใจซื่นขึ้นมาแล้วนะครับในระดับหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าใจซื่นขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องอ่า ผู้ที่ติดตามนะครับ ให้กำลังใจนะครับครูตั้ม ผมก็ต้องขอขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ ที่ยังให้กำลังใจนะครับ ในการเขียนเพลงนะครับหรือว่า สร้างสรรค์ผลงานเพลงให้ทีมงานสาวน้อยนะครับอยู่เบื้องหลังนะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ยังให้ ความรักความเมตตาอีหลาอุ๋งอิ๋งและก็ทีมงาน สาวน้อยเบิดสุขุสุคนนะครับในฤดูกาลหน้านะครับทราบว่าเพิ่นก็ ได้ ทำวงนะครับทำวงสองสองวงนะครับ สำหรับผู้ว่าจ้างนะครับ
อ่ะนะทุกคนครูตั้มเนี่ย
ผู้เพิ่นอยากติดต่อประสานงาน
ก็เผยแล้วนะครับเนาะว่า ทางด้านอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีโอกาสนะทุกคนก็คือต้องได้ผ่านเกณฑ์ก่อนหรือว่าอะไรยังไงก่อนก็คือต้องเป็นแบบคือต้องประชุมกันอีกทีนึงอะนะครับสำหรับทางด้านเพลงประกอบเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยไปโฟกัสมากเรื่องของเพลงประกอบภาพยนตร์เอาจริงก็คือใครร้องไม่เป็นไรหรอกนะทุกคนเนาะขอแค่เนื้อเรื่องดีขอแค่เราได้ดูอุ๋งอิ๋งในโรงภาพยนตร์ก็พอแล้วส่วนองค์ประกอบต่างๆเนี่ยก็อาจจะเป็นในเรื่องราวของอ่าคนนั้นคนนี้เข้ามาเสริมเข้ามาร้องอะไรแบบนี้เพื่อดึงดูดนะครับให้คนไปดูเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอุ้มอิ้มก็อ่ะไม่แน่คือเพลงประกอบภาพยนตร์เนี่ยครับทุกคนต้องบอกว่าแต่ละแต่ละภาพยนตร์แต่ละเรื่องเนี่ย ค่อนข้างนะครับที่จะมีหลากหลายคนร้องนะครับทุกคนยกตัวอย่างเลยอย่างภาพยนตร์เรื่องต่างๆเนาะอย่างเช่นร่างทรงอ่าสัปเหร่ออย่างเงี้ยโอ้โหมีหลายเพลงมากๆก็จะเป็นทางด้านพี่อ่า สารสารศิลป์นะแล้วก็มีอีกหลายๆท่านเลยที่ร้องก็คือเป็นศิลปินในในค่ายของของเขาเองอะนะครับเนาะก็โอ้โห ก็มารอติดตามกันว่าอุ๋งอิ๋งจะได้ร้องไหมแต่เชื่อว่านะครับไม่แน่นะครับอาจจะได้ร้องนะครับทุกคน สำหรับลูกสาวเนาะครูตั้มเผยแล้วนะครับว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับอืม ก็ต้องมารอติดตามกันนะครับทุกคนว่าจะเป็นอะไรยังไงนะครับสำหรับเพลงประกอบก็คือดีใจกับครูตั้มแล้วเนาะที่ครูตั้มเนี่ยได้มีโอกาสร่วมงานกับสาวน้อยนะฮะได้ได้มีโอกาสร่วมงานกับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะทุกคนก็ถือว่าเป็นครูลูกศิษย์ที่แบบว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเคยไปเรียนด้วยนะครับทุกคนเนาะซึ่งครูตั้มก็เป็นครูที่ต้องบอกว่ามากฝีมือมากความสามารถมากๆแต่งเพลงได้นะครับแล้วก็ปลุกปั้นศิลปินหลายคนเลยนะที่โด่งดังนะครับทุกคนแล้วก็โดยเฉพาะอุ๋งอิ๋งนี่แหละนะครับทุกคนเนาะซึ่งเป็นแบบว่าโอ้โหเหมือนกับครูตั้มเนี่ยฝึกสอนน้องนะครับเป็นเป็นโรงเรียนให้กับอุ๋งอิ๋ง เวลาหนึ่งและอุ๋งอิ๋งก็ไปจุดประกายตัวเองนะครับที่ทางด้านบอสโจโยมานินอะไรเงี้ยก็เปรี้ยงกันไปเลยนะครับทุกคนครูตั้มก็เหมือนกับคนที่ส่งน้องให้มาถึงฝันนั่นเองนะครับเนาะก็ดีใจด้วยนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยอย่างครูตั้มเนี่ยได้เผยแล้วนะครับว่าโอเคแหละโอ้โหมีงานภาพยนตร์แต่งเพลงเข้ามาเนี่ยสองเรื่องด้วยกันเลยก็ถือว่าปังมากๆก็ถือว่าดังไปพร้อมๆกับลูกศิษย์นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะก็ยินดีด้วยนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันละกันนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ